สวัสดีครับ วันนี้ผมมาพบกับรายการข่าวปัญหาประชาชนนะฮะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับปัญหา น้ำมันขึ้นนะฮะ ในระยะ เวลาของปีที่แล้วกับปีนี้นะฮะ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่า น้ำมันมันขึ้นต่างกันมากเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวขึ้นตรงนี้นะฮะ ปัญหาของน้ำมันที่ราคาขึ้นนะ จากสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบ ดูไบปรับขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากต้นปี 2564 นะฮะ จนถึงปัจจุบันมีผลราคาน้ำมันสำเร็จรูปขายปลีกในประเทศปรับตัวเพิ่มขึ้น แน่นอนว่าต้นทุนของธุรกิจ และค่าใช้จ่ายของประชาชน ได้รับผลกระทบอย่างมากมายนะฮะ นี่นะปัญหาของน้ำมันขึ้นนะฮะ สาเหตุสำคัญ ราคาน้ำมัน พุ่งขึ้นสูง จากความต้องการ ที่เพิ่มขึ้น หลังจากการระบาดโควิดนะฮะ ปัญหานี้เลยฮะ ที่ทำให้น้ำมันราคาขึ้นนะฮะ เครือข่ายประกอบวิกฤตการขาดแคลนถ่านหินและ ก๊าซธรรมชาติทำให้โรงงานไฟฟ้าหลายแห่งปรับเปลี่ยน มากในการใช้เชื้อเพลิงเพื่อผลิตทดแทนพลังงานไฟฟ้าจึงทำให้น้ำมัน ดิบราคาเพิ่มขึ้นนะฮะ คือปัญหาของ น้ำมันที่ ราคาเพิ่มขึ้นนะฮะ ใคร นะ ปีนี้ก็เที่ยวอย่างลำบากหน่อยนะทุกคนนะ ก็ ปัญหาผมก็บอกไปแล้วนะ มีอะไรก็ผมบอกไว้หมดแล้วนะ ฟังกันบ้าง นะ ช่วยๆกัน นะ มันก็สวดมนต์ไหว้พระ เดี๋ยวค่าน้ำมันก็ลดเอง ครับผม สวัสดีครับ